สวัสดีค่ะ มิ้งนะคะจากโตโยต้ากาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะมิ้งจะมาแนะนำนะคะการใช้งานนะคะ Apple CarPlay ในรุ่นรถ Revo แล้วก็ Fortuner นะคะ ปี 2020 นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูการใช้งานของ Apple CarPlay กันนะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นแล้วนะคะ ก็ฟังก์ชันของหน้าจอนะคะ ก็จะขึ้นมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีของ iPhone นะคะ จะขึ้นจุกให้ด้วยนะคะ การดูแผนที่สามารถดูจากในนี้ได้เลยนะคะ กดค้นหานะคะ แล้วก็ค้นหาได้เลยนะคะ มี Siri ให้ด้วยนะคะ
คุณต้องการไปไหน
มีให้ดูตัวอย่างแค่นี้เนาะ แล้วก็ การใช้งานฟังก์ชันจุกนะคะ ก็มีเลือกเพลงได้นะคะ เหมือนคล้ายๆในโทรศัพท์เราเลยนะคะ แล้วก็ มีตรงที่เรา เพลงโปรดเอาไว้ด้วยนะคะ ก็จะคล้ายๆในโทรศัพท์ของเราเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้งจะมาแนะนำกับตัว Android นะคะ ใช้งานคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็เสียบสายเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตัวของ Android จะเป็นตัว Android Auto นะคะ เลือกที่ Android Auto นะคะ นี่ก็อย่างอันนี้ก็จะขึ้นเพลงให้เลยนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้เปิดจุกค้างไว้นะคะ การใช้งานคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็จะมีแผนที่ ให้เหมือนกันนะคะ Android Auto นี่นะคะ สามารถเล่นฟังก์ชันแผนที่ได้เหมือนกัน พูดได้เหมือนกันนะคะ ไปโรบินสันการ
กำลังแสดงผลสำหรับโรบินสันการ
นี่นะคะก็สามารถพูดได้นะคะ แล้วก็ ใช้แผนที่ได้คล้ายๆกันเลยนะคะ กับตัว iPhone นะคะ แต่ของ Android จะเลือกเป็นนะคะAndroid Auto นะคะ นี่ค่ะ หน้าจอของ Android ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ของ Android จะไม่มีจุกแต่จะเป็นPlay Music นะคะ แตกต่างกันแค่นี้เองนิดเดียวนะคะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะกับการแนะนำ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto สำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีสาระน่ารู้อะไรเกี่ยวกับรถ TOYOTA อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย